มะละ มะลิ มะลิ
อ่านไปเลย ไม่ต้องหันมามอง
กะปิ สิงโต ยออิจิ พออิพิ ชออิชิ ทออิทิ นออินิ กออิกิ มออิมิ
มออิมิ
มออิมิ ดออิดิ ดออิดิ บออิบิ ตออิติ วิชา กะทิ ปิติ ดินดี ลูกคิด สระอี สีน้ำ เก้าอี้ สำลี วออีวี จออีจี นออีนี ผออีผี ออีอี มออีมี ลออีลี โอเค ก็ถูก ตออีตี ซออีซี กออีกี ขี่ม้า วงรี สำลี สวัสดี นิ้วชี้ วีระ ซื้อกล้วยบวชชี มาฝากวาลี วาลีรีบตักชิมทันที พูดชมว่า กล้วยบวชชีนี้อร่อยดี มืดเหรอ